สวัสดีครับ ผมบ่าววิเชียรเมือง'ราษีไศล มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ มาเบิ่งบักเถิกนั่นแหละครับ ที่ผมถ่ายที่ว่ามันออก มันกำลังคลอดนั่นแหละที่ผมมาถ่าย นี่ครับ ใหญ่เลยได้ครับ นี่ใหญ่แดงอย่างงามเลยครับ นี่ครับ อย่างงามเลยครับ นี่ งามแฮง ยืนเทเลอร์เลยดิ เดินใหญ่เลยครับ นี่แม่มันที่ผมว่านี่ นี่แม่มัน นี่ มันมืดเนี่ยครับ มันอย่างมืดเนี่ย เนี่ยเพิ่นย่างมาแล้วครับ แม่เพิ่น นี่ ลูบง่ายครับ ใหญ่งามครับ นี่ ใหญ่ๆ ยังงามครับ งามอีหลีครับ เพิ่นเธอนี่ นี่งามแฮงครับ งัวคอกนี้มีแต่งามๆ เลยครับ แต่ผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกครับ นี่มาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่างามแฮง คุณครับ โอ้ย แดงจึ่งๆ เลยคุณ เพิ่นเธอคุณ คุณ คุณย่างมาแล้ว ง่ายเลยครับ คุณ งัวราคาเงินแสนเนาะครับ คุณนะ โอ้ย งามครับ มีแต่ต้นงามเลยครับ อยู่นี่คุณ นี่ครับ นี่ครับ พูดมาเถิกหน่อย นี่ลูกอีนี่แล้วครับ ลูกบ่ออฟฟอร์ดนั่นครับ ของแท้เลยแหละนะครับ ออฟฟอร์ดของแท้เลยครับ นี่ จากฟาร์มเพิ่นเลยล่ะครับ นี่ ผสมจากฟาร์มเพิ่นเลยตรงเลยนี่ ออฟฟอร์ด นี่ได้คือพ่อแท้ครับ ได้คือพ่อจะคักเลยล่ะ อย่างงามเลยออฟฟอร์ดนี่ครับ นี่ ทีแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิขายได้นี่ ไปไปมามาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แล้วครับ นี่ นี่ ออฟฟอร์ด นี่ พี่ครับ หลายครับ บ่มีน้อยๆ ครับ อย่างหลายเลยครับ นี่ นี่อีกครับ แดงหมดเลยครับ นี่ครับ นี่แม่อีเขาจี เนี่ยแดงหมดสุโต้เลยครับ นี่อีเลือดร้อย มาแล้ว อีขี้ดื้อใหญ่นี่ เลือดร้อย อีขี้ดื้อใหญ่
สาวงาม
สาวงาม ขี้ดื้อใหญ่ อีเลือดร้อยครับ นี่เลือดร้อย เนี่ย มันมาเล่นกับมันจนคุ้นแล้วครับ เดี๋ยวนี้ นี่ครับ นี่อีแม่ใหญ่อีแม่หนึ่งครับ ระดับเงินแสนทั้งนั้นครับ คอกนี้บ่ต้องเว้าถึงครับ นี่ เบิ่ง เบิ่งเลยครับ นี่หางัวเงินแสนมันสิใหญ่ใหญ่จังซี่เหรอครับ นี่ ใหญ่หมดสุโตครับ นี่ นี่ครับ พี่ นี่ลูกมันครับ นี่ลูกมัน ลูกมันนี่อย่างงามเลยเด้ครับ นี่ นี่ครับ นี่ผมสิให้เบิ่งที นี่เพิ่นนอนอยู่ เพิ่นนอนอยู่เด้ครับ นี่เพิ่นนอนอยู่ เดี๋ยวผมสิไล่ให้มันเบิ่งเด้อครับ นี่ อีข้าวจี่ครับ ข้าวจี่ลุก ลุก ลุกเบิ่ง นี่ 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 ให้เบิ่งเลยครับ อีข้าวจี่ พูน อย่างงามเด้ครับนี่ พูน มันเหยียด อีข้าวจี่นี่งามแฮง นี่ครับ เพิ่นออกมื้อข้าวจี่พอดีเลยตั้งชื่ออีข้าวจี่ครับ นี่ พูน เบิ่งเคิ่งเลยเลยครับ อีข้าวจี่นี่ นี่ล่ะ พูน แม่มันอยู่พูนละ นี่แหละครับ ส่ำนี้เขาก็มาให้ลาวบ่แม่นน้อยๆ แล้วนี่ ลาวยังบ่ขายครับ นี่ ลาวสิ นี่ครับ ส่วงงัวลงๆ นี่ล่ะ เขาให้ลาวเลยนี่ครับ 50,000 ลาวยังบ่ขายเลยครับ นี่น้อยจังซี่เลยครับ นี่ มันเต็มที่เลยนะครับดิ นี่แหละครับ งามเด้ครับ แดง งัวอยู่นี่บ่มีอันนี้ครับ แดงครับ งัวลาวนี่ นี่แดงอีหลีครับ นี่ นี่ว่ามันย่าง มันสิเด็กกับผมอีกแล้วครับ นี่ นี่ เบิ่งดูเบิ่ง นี่ นี่เบิ่งครับ นี่ น่ะ เปิดเทอนี่สิโค้มเขา โอ้ย พูนครับ หนังหนาใหญ่เลยครับ อีข้าวจี่นี่แน่นอนครับ พูน ผมสิให้เบิ่งแบบ นี่ครับ แฮงถืกแดดแฮงแดงครับ เพิ่นเทอนี่ แดงอีหลี ข้าวจี่นี่ พูน พูน อีก คือว่าไปได้อีกไกลครับ บอกกันง่ายๆ ไปได้อีกไกล นี่ข้าวจี่นี่ นี่ครับ พูน เพิ่นว่าเพิ่นพร้อมเลยเด้นี่ คือว่าเจ้าของเพิ่นไปเอาหญ้าอยู่ครับ ผมเข้ามาในฟาร์มเพิ่นเลยเด้ ผู้เดียวเลยครับ ถ่ายได้ผู้เดียวครับ นี่ พูน งัวอยู่นี่บ่ต้องเว้าถึงราคาครับ บ่ต้องเว้าถึงราคา คือเปรียบบ่ได้ครับ ราคามีแต่โตแพงๆ ครับ นี่ นี่น้อยส่ำนี่ล่ะนี่ครับ 50,000 เนี่ย นี่มีคนจองโตส่ำนี่ โตแม่ที่ครับ แต่ลาวบ่ขาย คือว่าลาวบ่ขาย ลาวสิเอาไว้แต่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ลาวอีกครับ นี่ครับ มันงามเลยครับ อีข้าวจี่งามแฮง เต็มแฮงครับ ถึงงัวสิลงก็ซ่างครับ ช่วงนี้ แต่งัวพันธุ์นี้นี่บ่มีครับ พูนครับ งามอ่องตองเลยเด้ครับ งามแฮงครับ งามอีหลี บักออกฟอร์ดนี่บ่ต้องเว้าถึง ได้นำพวกนี้หมดละจักหน่อยนี่ นี่ บักออกฟอร์ดนี่บ่ต้องเว้าถึง พูน ออกฟอร์ดนี่พ่อมันแท้ๆ ได้เลยครับ จากฟาร์มเลยนี่ นี่ตัวนี้ซื้อมาจากฟาร์มเลยครับ นี่ นี่ ซื้อมาจากฟาร์มมันเลยครับนี่ แล้วก็ออกฟอร์ดผสมโดยตรงเลยครับนี่ เนี่ยซื้อมาจากฟาร์ม ฟาร์มของเขาโดยตรงเลยครับ ฟาร์มของพ่อพันธุ์ของออกฟอร์ดนี่แหละครับ ออกฟอร์ดนี่ครับ นี่ พู้นลูกมันครับ ผมสิให้เบิ่ง นี่ล่ะเพิ่นสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ ลูกออกฟอร์ดแท้ๆ เลยครับนี่ นี่ พู้นครับ ผมลูบแล้วครับ งามครับ เนี่ย ตอนเพิ่นออกได้ 2 มื้อผมมาถ่าย เนี่ย ตอนนี้ใหญ่เต็มที่แล้วครับ พู้น พู้นเบิ่งติล่ะพู้น ใหญ่เต็มที่เพิ่นแล้ว พู้นเล่น พู้นง่ายเลยครับนี่ พู้นมักเล่นครับ แดงแป๊เลยออกฟอร์ดนี่ เพิ่นสิเอาไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์แหละ แต่ก่อนว่าย้าน ไปๆ มาๆ มันเล่นกับเพิ่น เพิ่นฮักมันแล้ว นี่ครับ พู้น พู้น เบิ่งติล่ะ แต่ละโต ผมบ่กล้าเข้าไปครับ พู้น พู้น หมากออกฟอร์ด ลูกหมากออกฟอร์ดของแท้เลย นี่ นี่ครับ ให้เบิ่งแบบบ่กล้าเข้าไป นี่ครับ ย่างออกไปเบิ่งลูก ย่างออกไปอีกแหน่หน่อยหนึ่ง ย่างออกไป เออ เดี๋ยวสิถ่าย พู้นครับ พู้น บักออกฟอร์ด ลูกออกฟอร์ด แดงงามเลยครับ ทีแรกน้อยๆ หนึ่งผมก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ ยังบ่ทันถึง 3 เดือนเลยครับ ใหญ่ยังคักเลยนี่ ไป พู้น พ่อพันธุ์เลยล่ะครับ ลูกออกฟอร์ดของแท้ครับนี่ ของพ่อแท้เลยนี่ ผสมมาที่เขาซื้อมาพ่อมันนี่ นี่เขาก็ผสมตัวนี้แหละครับ เพิ่นก็ไปซื้อแม่มันมานี่ครับ ซื้อแม่มันมา เขาบอกว่าผสมออกฟอร์ดไว้ได้นี่ นี่ แต่ก็แล้วก็เห็นพ่อมันอีกต่างหากครับ คือว่าฟาร์มใหญ่เลย เพิ่นก็เห็นพ่อมัน พู้น พู้นครับ นี่มันยืนแล้วครับ นี่ผมสิให้เบิ่งนี่ นี่ยืนถ่าย นี่ครับ เนี่ยผมสิให้เบิ่งอีข้าวจี่ครับ นี่อีข้าวจี่ ยืนอย่างงามเลยครับ นี่ เห็นยืนอย่างงามเลย ยืนคู่กันเลยครับ นี่ พวกเพิ่นนี่ ยืนคู่กันอย่างงามครับ นี่ ปุ้ย ข้าวจี่ นี่คอเขาเลยครับ พู้น พู้น อย่างงามเลยครับ ข้าวจี่ครับ เฮ้ย พู้น ข้าวจี่ งามอีหลีเลยครับ อีข้าวจี่นี่ พู้น ของแท้ครับ เต็มเครื่องเลยครับ พู้นน่ะ มันย่าง น้องข้าวจี่เลยครับ มันเห็นลูกพี่มันมาครับ <laughs> มันสิไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ลูกพี่มันพุ้น นั่งจะรอแล้วมาเลยครับ เมียแล้ว ไปหาหญ้ามาครับ นี่ พู้น ข้าวจี่ครับ เอ้ย ข้าวจี่อย่างงามเลยครับ พู้น ของแท้เลยครับ พู้น สมุนมาอีกแล้ว พู้นครับ ถ้าเบิ่งเด้อครับ นี่ หาบมาแล้วครับ หาบมา เขาหาบเขามาเดี๋ยวคอยเบิ่งดีๆ อีข้าวจี่สิไปดึงคนล้มครับ แต่เบิ่งครับนี่ นี่อีข้าวจี่สิดึงคนล้มครับนี่ แต่เบิ่งเด้อนี่ครับ หามมาแล้วครับ เอาแล้ว ข้าวจี่ไปแล้ว ข้าวจี่ไปแล้ว เจอคักๆ ครับ เออ เจอข้าวจี่คักๆ เออ เออ อีกแล้วครับ ข้าวจี่สิดึงแล้วครับ นี่ นี่ครับ เออ
ไข่เจียวเอ้ย ไข่เจียว
เออ ข้าวจี่กับไข่เจียวเพิ่นครับ ไปแล้วครับ นี่ เนี่ย หาบ นี่ นี่แหละครับ นี่อีกผู้หนึ่งครับ ขนเข้ามาอีกแล้ว <laughs> นี่คือขนเข้ามาแล้วครับ นี่ นี่ เนี่ยผู้ซอยได้นี่ครับ นี่ผู้ซอยได้นี่ครับ นี่ขนมาครับ เออ นี่ครับ กินแล้วครับ
เดี๋ยวว่าสิลงกำนันอยู่
เออ ว่าสิลงกำนันอยู่ เพิ่นว่าบ่ได้ดอกครับ <laughs> นี่ครับ เออ ยังงามเลยครับ เอ้ย ข้าวจี่ลุยเลยครับ แล่นใส่เลยมาดู นี่ครับ เอ้ย นี่ครับ ให้กินหมดเลยนะครับนี่ บ่เหลือครับ อย่าว่าสิเหลือได้นี่ บ่เหลือเลย หมดครับ นี่ครับ เจเลือดร้อยครับ หิวแล้วครับ เจเลือดร้อย งนแล้วครับ เอ้ย <laughs> สิดักเสนากูเลย พูดนะ เจเลือดร้อยครับ ผสมเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเบิ่งลูกอีเลือดร้อยเด้อครับ ถ้าเบิ่งเด้อ เดี๋ยวผมสิถ่ายลงอีกครับ เนี่ย อีเลือดร้อย ลูกมันสิเป็นจังไดครับ ตอนนี้ผ่านแล้วครับ ผ่านเรียบร้อยแล้ว อีเลือดร้อย นี่ พูน พูนอีกครับ นั่นก็งามครับ นี่ครับ พูน นี่ครับ ผมสิให้เบิ่งอีข้าวจี่ครับ นี่ ความงามของอีข้าวจี่ครับ นี่น้อยๆ นี่น้อยเจ้าสิ 50,000 ได้แล้วครับ นี่น้อยเจ้าสิดี 50,000 เลยครับ นี่ อย่าลืมได้นี่ครับ นี่ เออ เขาให้เรียบร้อยแล้วครับ 50,000 นี่ครับ นี่น้อยจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ 50,000 นี่ไปได้เลยครับ นี่ แต่เราบ่ขายครับ นี่ครับ มีแต่โตงามเลยครับ งัวอยู่นี่ครับ นี่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับ กดไลค์กดแชร์บ่าววิเชียรนำเด้อครับ สวัสดีครับ